ลักษณะภายนอกของม้าแบ่งได้เป็น3ส่วนดังนี้ ส่วนศีรษะ และคอส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนลำตัวของม้า ส่วนที่3ส่วนท้ายม้า ส่วนศีรษะและคอส่วนศีรษะประกอบไปด้วย ผมหน้าม้า หน้าผาก ดั้ง ขาไกลม้า คอ ส่วนที่เป็นคอประกอบด้วยแผงคอม้า แล้วก็ลำคอ ส่วนลำตัว ประกอบไปด้วยตะโงก หลัง สวาบ ลำตัวม้าซี่โครง ไหล่ม้า หน้าอก รักแร้ รัดทึบห่างจากรักแร้ประมาณ1ฝ่ามือ หน้าแข้งม้า ไรกีบ แล้วก็กีบม้า ส่วนท้ายประกอบไปด้วย โคนหาง หาง ข้อต้องแหลม แล้วก็หัวข้อตาตุ่มทั้งสี่ข้าง
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.